คุณผู้ชมยังอยู่กันกับเนชั่นระวังภัยนะคะ
อ่า ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ 2 แล้วค่ะ ถ้ามีเรื่องราวอยากจะร้องทุกข์ ร้องเรียนหรือว่าเตือนภัย มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจโทรหาเราสิคะ เอ๊ะคุณคุณไหม
ครับ <chuckles>
<laughs> หากคุณโทรภายในกี่นาทีนี้
เอ่อไม่ไม่ใช่
ยี่สิบ นาทีนี้
ผิดผิดคนผิดเรื่องแล้วครับ <chuckles> ผิดรายการแล้วครับ
อ๋อ ผิดรายการนะ โทรมาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะจนถึงช่วงเวลาตีสองค่ะ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้แล้วตอนนี้
อืม ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปดสาม
อ่า
หนึ่ง ถึง สาม โทรเข้ามาคุยกันหน่อย
มีสายอยู่ใน มีสายมารอแล้วด้วย
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
นะครับตอนนี้นะครับก็มีคุณผู้ชมโทรมาจะมาคุยเรื่องของมีคนร้ายเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับมาลักของลักรถจักรยานยนต์ด้วย
อืม
นะครับไปคุยกับคุณสรุดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอ่าเรื่องราวเป็นยังไงครับ
อืม ก็คือว่าพี่ที่รู้จักกันนะคะพอดีเขาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเมื่อประมาณตีสี่ของเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อมีผู้ร้ายเนี่ยค่ะ คือเขาปลอมตัวว่าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
อ
ครับ
ก็คือช่วยประคองช่วยอะไรเข้าไป
ืม
แล้วพี่เขาเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วเขา
อืม
เขาก็เลยเอ่อบอกเขาบอกว่าเขาจะไปหยิบของที่รถให้ พี่ก็เลยให้กุญแจรถไป
ค่ะ อ๋อ
รอบแรกคือเขาหยิบมือถือมาคืนให้
ค่ะ
ครับ
แต่พอเสร็จแล้วพอโรงพยาบาลขอเอกสารเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะออกไปหยิบมาให้ แล้วเขาก็หายไปพร้อมกับรถเลย
อืม
แต่พอพี่ถามกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาแจ้งว่าเป็นญาติอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
แจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าเป็นญาติค่ะ ก็คือรถก็หายไปไปพร้อมกับกับเอกสารในรถทั้งหมดเลยอะค่ะ มอมอไซค์นะคะ
อืม ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นบริเวณไหนคะ
โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
โอ้ยกลางเมืองเลย
อ๋อกลางเมืองเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะเอ่อตรงอนุสาวรีย์อะค่ะ
อืม
ค่ะ
เหตุเกิดนานหรือยังครับ
เอ่อเช้าวันอังคารนะคะ ตอนตีสี่ค่ะประมาณนะคะ
อ
ประมาณเวลาตีสี่อะค่ะ
ืม ก็คือเป็นช่วงที่พอรถน้อยก็อาจจะขับกันเร็วด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ คือพี่พี่ชายเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุแถวร่มเกล้าแต่ว่าบ้านเขาอยู่ละแวกนี้คือเขาขับเขาพยายามกลับมากลับมา คือเขาตัดสินใจว่าจะหาแม่หรือเข้าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ไหวแล้ว คือก็เลยเข้ามาโรงที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขานี่สภาพคือแบบเหมือนกับเลือดเต็มตัวไปหมดแล้วอ่ะคือเขาก็เลยเข้ามาถึงมีคนมาคอยช่วยเขานึกว่าเจ้าหน้าที่
อืม
ก็คือมีผู้ชายเขาจำหน้าได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อายุประมาณสี่สิบอะค่ะ เขาบอกก็คือประมาณสองคนเขามาช่วยเขานึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะค่ะ
อืม
พอเขาไปถึงห้องฉุกเฉินอะก็เขาพอเห็นมีหมอมีอะไรอะ
อืม
เอ่อเจ้าหน้าที่มาเล่าให้ฟังตอนหลังว่าเขามาแจ้งว่าเป็นเป็นญาติอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือสวมรอยเป็นญาติเราเลย
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบเป็นมิจฉาชีพแบบรูปแบบใหม่อะค่ะคือก็อยากเตือนให้คนอื่นระวังด้วยค่ะ
อื ม ค่ะ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้ที่โรงพยาบาลเขาบอกไหมคะว่าโดนกันไปกี่รายแล้ว
เอ่อโรงพยาบาลไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าเอ่อเห็นพี่พี่เล่าว่าเพื่อนจะไปแจ้งความให้ก็พวกเอ่อพวกพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าโรงพยาบาลเขาบอกค่ะว่าว่าเกิดขึ้นอีกแล้วหรอเพราะว่าหลายรายแล้วเราก็ยังตามรถไม่ได้คือเขา
อืม
อืมครับ
ก็ไปแจ้งความกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าพี่ๆวินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาเห็น
รู้ อืม
เออเจอบ่อย
แล้วก็ต้องเห็นบ่อย
เขาบอกว่าเกิดหลายครั้งแล้วค่ะบ่อยครั้งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกไหมคะว่าว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่ม
อืมก็
อืมเขาพอคุ้นหน้าไหมหรือว่าเป็นใคร
เดียวกันหรือเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อเขาไม่ไม่ได้บอกค่ะพอดีพอดีวันนี้ไปเยี่ยมคนเจ็บมาคนเจ็บบอกว่าจำหน้าได้จำหน้าได้แม่น
อ
อืมครับ
เลย
ืม
ก็คือจำจำได้ลักษณะแต่ว่าอายุประมาณสี่สิบเขาบอกว่าเป็นผู้ชายคนที่จำได้อะนะคะแต่ว่าคน
อืม
ค่ะ
ที่ร่วมร่วมขบวนการอะไรเงี้ยคือยังแกยังนึกไม่ออกค่ะ
อืม
ครับ
คุณ
เขาครับตอนที่เขามานี่การแต่งเนื้อแต่งตัวนี้มาเหมือนกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเลยไหมครับ
อืมอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามรายละเอียดพี่เขาขนาดนั้นพอดีแกเจ็บอยู่อะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คุยรายละเอียดครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยคือเอาข้อมูลมาเพราะว่าก็แจ้งให้คนอื่นทราบด้วยเพราะว่าเผื่อเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่ไหนที่โรงพยาบาลอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณสรุดาได้ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณโรงพยาบาลหรือยังคะ น่าจะมีกล้อง
อ่าเพื่อนของพี่พี่ชายที่เขานอนนี่คือเขาไปติดต่อแล้วค่ะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
อื
ก็จะคงได้ดูกล้องเพราะว่าถ้าเกิดดูกล้องไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็คงจะต้องติดต่อหาทางอื่นให้ช่วยเหลือค่ะ
ม
อืม
ค่ะ เพราะว่าแถวนั้นน่าจะมีกล้องหลายตัวล่ะ
ครับ
เนอะ
แล้วในโรงพยาบาล
ใช่
ใช
เนี่ยต้องมีกล้องอยู่หลาย่ตัวครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอขอแจ้งแจ้งทะเบียนรถไว้ได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็เป็น Honda Wave นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสีดำค่ะทะเบียนพอพานสฤษีรอเรือหกเก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะเป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะเผื่อใครเห็นพบเจอที่ไหนอะค่ะ
ครับ
ค่ะ Honda Wave หนึ่งสองห้าสีดำ
หนึ่งครับ
ป้ายทะเบียนพอพานสฤษีรอเรือ
ค่ะ
หกเก้าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ได้ได้ได้ ไปพร้อมกันกับกุญแจกับรถไม่ต้องต่อสายตรงอะไรเลย
อืม
คือเอกสารในรถด้วยค่ะ
อืม
เอกสารที่อยู่ใต้เบาะรถคือเขาเขาทำทีว่าจะไปหยิบให้คือจะไปหยิบเข้ามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีทั้งบัตรประชาชนมีทั้งเล่มรถอะไรถ้าถ้าเขาจะเอาไปทำอย่างอื่นคือไปได้เลยกลัวเขาจะไปปลอมแปลงเอกสารอะไร
ค่ะ อื ม
อืมครับ
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อใช่มีทะเบียนมีอะไรด้วย
อืม
ใช่ค่ะ พี่เขาบอกว่าอยู่ใต้เบาะหมดเลยคือเขาเอาไปพร้อมรถแล้วรถก็สภาพคือเพิ่งเพิ่งชนมาหน้าหน้าปัดแตกพี่เขาจำได้ว่าหน้า
อ๋อ
อืมใช่
ปัดแตกด้วยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันจะมีตำหนิแน่นอนล่ะ
รถเพิ่งชน
มีค่ะ
เออ หน้าปัดแตกแล้วมี
ค่ะพี่ก็บอก
มีอะไรอีกไหมคะ
พี่แกนึกไม่ค่อยออกคือตอนที่รถล้มเราตั้งสติขับมาโรงพยาบาลได้คือแกบอกว่าจำได้ว่าหน้าปัดรถแตกอะค่ะ
ครับแต่ก็อาจจะ
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้สำรวจว่ารถเนี่ยเสียหายอะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้างไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะมาถึงก็คือสามคนโดยผู้ชายมาช่วยจับเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินแล้วเขาก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เข้ามาช่วยเข้ามานั่นน่ะคือเป็นผู้ร้าย
เพราะว่าตอนนั้นเจ็บด้วย ครับ อืม อาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
มิจฉาชีพเสีย
ใช่
โอ้ เป็น
ครับ
ค่ะกลัวจะไปอยู่ตามโรงพยาบาลอื่นด้วยค่ะ
เป็นเรื่องเตือนที่ดีเลยนะ
ครับโอ้อันนี้น่ากลัวมากเลยคงต้องให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยต้องป้องกันกันแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มามาแบบใหม่นะครับ
อืม ใช่ ตรวจสอบอย่างดีเลยล่ะ
ใช่ค่ะคือแค่สงสัยว่าเกิดขึ้นหลายครั้งถ้ามันมีการเกิดขึ้นหลายครั้งเนี่ยทำไมคือทางโรงพยาบาลเห็นเห็นพี่บอกว่าพอเขาแจ้งโรงพยาบาลไปแล้วตอนเช้ามีการเอ่อเรียกยามอะค่ะเอ่อเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะ
อืม ครับ อ่ารปภครับ
ค่ะ
ค่ะรปภคือคือเรียกมาอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นก็เป็นบริษัทที่เหมือนกับว่าอ่ารับรับจ้างเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น outsource อีกที
ครับ
ใช่ค่ะเห็นเขาบอกว่ามีการอบรมเจ้าหน้าที่ให้ดูแลเรื่องตรงนี้ให้ดีอีกทีนึงทีนี้เราก็ไม่ทราบว่ามันมันเกิดการมีการรู้กันหรือแทรกซึมอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบว่า
อื ม อ๋อ
อืม
ทำไมอยู่ดีๆคนนอกเข้ามาจับคนผู้ป่วย
ค่ะ
ครับ
เข้ามาถึงในโรงพยาบาลได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืมครับ
อ่ะคงต้องไปไล่ดูกันอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไง
ก็คือกลัวว่า
ครับ
ให้กำลังใจพี่ชายด้วย
ถ้าเกิด ค่ะใช่
จะให้หายเร็วๆนะครับ
เขาจะแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่ไปทีนี้มันอาจถ้าเกิดว่าหลายทางเข้าก็ถ้าเจ้าหน้าที่เขาติดตามไม่ได้คือต้องต้องหาทางช่วยอื่นๆนะคะเผื่อใครเห็นรถคันนี้หรืออะไรยังไงเงี้ย
อืม
ครับ
ได้ค่ะ
อาครับ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณสรุดานะคะ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหม่
เออ ไม่ค่อยได้ยินรูปแบบนี้เลยนะ
เพราะว่า คนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยก็เรียกว่ามีทุกข์อยู่แล้ว
คือเจ็บมาจะแย่อยู่แล้วอะ
บาดเจ็บอยู่แล้วแล้วยังมาเจอมิจฉาชีพแบบนี้อีกเนี่ยนะครับก็คงต้องระมัดระวังกันโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีคนเยอะๆนะครับที่มีเรียกว่าอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็คงต้องป้องกันหาทางป้องกัน
เออ ค่ะ แต่แต่ คิดถึงเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ถ้าแบบเดินสะเงาะสะแงะเข้าไป เขาก็จะมีคนเข้ามารุมช่วยกันเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ เราก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ใช่แล้วบางทีเนี่ย การรุมช่วยกันเขาช่วยแม้กระทั่งถือกระเป๋าเราอะ
ครับ ถือกระเป๋าให้ด้วยแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้มาคืนให้เรา
แล้วเราก็คิดว่าเป็นพยาบาล ไปเลยไง เออ อันนี้ก็ต้องระแวดระวังกันด้วยนะคะ ถึงแม้จะป่วยมากเจ็บมากขนาดไหน แหม ทางที่ดี
ของมีค่าเนาะกระโปงกระเป๋ากอดไว้ก่อน
ถ้ายังมีสตินะ
อา
เออถ้ายังมีสติก็ดูแลกันนิดนึงค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าจะไหว้วานให้ใครไปหยิบของให้ หรือว่าจะให้ช่วยเปิดกระเป๋า เอาหยิบบัตรให้หน่อย
ครับ
ลองเช็คดูว่า เครื่องแบบเป็นพยาบาลไหม
เป็นใครยังไงแน่แต่ปกติแล้วถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะมีบัตรติดส่วนใหญ่เขาจะมีบัตรติดจะห้อยคอหรือว่าจะเป็นบัตรติดกระเป๋าอย่างเงี้ยก็จะต้องมีถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าจากที่สังเกตเห็นหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นใช่
มีโลโก้โรงพยาบาลไหม อืม ค่ะ เขาจะมีแบบฟอร์ม อันนั้นก็น่าจะจะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะ ฝากเตือนกันไว้ด้วยนี่ขนาด
ก็ฝากโรงพยาบาลด้วยยังไงฝากโรงพยาบาลช่วยช่วยเตือนกับคนป่วยคนไข้ที่เข้ามารักษาด้วยนะครับ
โรงพยาบาลยังไม่เว้นเลยอ่ะ ค่ะ อ่ะ พาไปดูรองออสเลยไหมคะ
ครับรองออสวันนี้ ก็มี ผู้ชมเนี่ยนะครับร้องมาเรื่องของชุมชนบางนาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเน่าจากปัญหาคลอง
แถวนี้ไหม
ที่เน่าเขาบอกว่าเป็นคลองบางนา
เอ๊ะ บางนาก็แถวนี้นะ
น่าคลองบางนาอยู่ตรงไหนยังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องตามรองออสไปครับวันนี้
อ่ะ ค่ะ
รองออสจะไปตรวจสอบกรณีนี้กันครับไปพบกับรองออสเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับวันนี้เราก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านชุมชนบางนาครับ ว่า ลำคลองมีสีดำครับ ส่งกลิ่นเหม็นด้วยครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบกันครับว่า คลองดังกล่าว เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วชาวบ้านอยู่กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามรองออสไปครับ ชุมชนคลองบางนาย่านถนนบางนาตราด ร้องเรียนมายังเนชั่นระวังภัยว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำในคลองเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ซึ่งต้องทนทุกข์อยู่เช่นนี้มานานหลายปี อยากให้น้ำในลำคลองกลับมาสะอาดเหมือนเดิม
ก็มีกลิ่นเหม็นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มีกลิ่นเหม็นมากๆจะให้ทางรัฐเนี่ยแก้ไขได้อย่างไรบ้างอย่างน้อยให้มันน้ำเจือจางลงบ้างก็ดี
ยิ่งหน้าแล้งนี่มันยิ่งเหม็นหนักเลยนะน้ำมันจะดำเน่าเลยเป็นเขียวขึ้นตะไคร่เลย
ว่าสมัยนั้นยังน้ำใสนะใช้น้ำคลองอาบน้ำคลองซักน้ำคลองหมดเสื้อผ้าสมัยนั้นไม่มีน้ำประปาไหนล่ะไม่มีเดี๋ยวนี้ดำไปแล้วแต่เขาก็มีมานะพวกเทศบาลพวกอะไรเขาก็มาทำทางเดินแล้วก็ สวะมีเขาก็มาลอกคลองมาตัดหญ้าตามชายคลองอ่ะแต่น้ำมันไม่เปลี่ยน
น้ำในคลองนี้ปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้เลยครับใช้อาบใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มันก็ถ้าหน้าแล้งมากๆถ้าไม่ได้หน้าฝนนะครับจะส่งกลิ่นเหม็นเข้าไปรบกวนชาวบ้านนะครับต้องลอกคูคลองนะครับลอกคลองนะครับแต่ตอนนี้ทางเขตก็มาโดยสำนักระบายน้ำนะครับ ก็เอาเรือมาวิ่งประจำอยู่นะครับก็ เก็บผักตบชวาขึ้นนะครับกำจัดวัชพืชริมคลองนะครับ ร่วมกับชุมชนคลองบางนานี่ครับร่วมกันพัฒนานะครับ
สาเหตุที่ทำให้คลองบางนาเน่าเสียเป็นเพราะน้ำในคลองถูกขังไว้เป็นเวลานาน ไม่มีระบบระบายน้ำออกประชาชนทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในลำคลองแห่งนี้ทุกวัน เมื่อรองออสสอบถามถึงแนวทางแก้ปัญหาไปยังสำนักการระบายน้ำกทมได้รับการยืนยันว่ากำลังดำเนินการแก้ไข ขุดอุโมงค์เก็บกักน้ำแล้วระบายน้ำออก
กรุงเทพมหานครก็มีมาตรการระยะสั้นนำน้ำดีมาไล่น้ำเสียโดยการ flushing น้ำแต่ว่าในโครงการระยะยาวเรามีวางแผนที่จะต้องก่อสร้างระบบนำน้ำในพื้นที่แถบนั้นออกมา ซึ่งเรามีโครงการอุโมงค์หนองบอนแต่อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้นเกิดจากน้ำทิ้งจากบ้านเรือนชุมชนในเบื้องต้นก็อยากจะให้ทางชุมชนครัวเรือนต่างๆที่อยู่ริมคลองช่วยกันดูแลสภาพคลองของเราด้วย
ก็ขอให้ชาวชุมชนคลองบางนาใจเย็นๆอีกนิดครับ เมื่อสำนักการระบายน้ำรับปากแล้ว ถ้าไม่เป็นอย่างที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วครับ พีรัตน์มีชื่นถ่ายภาพ รองออสสารคาม รายงาน ครับชาวบ้านอุ่นใจได้ครับ เจ้าที่สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครยืนยันครับว่าในระยะสั้นระยะยาวชาวบ้านได้เห็นคลองสวยน้ำใสอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญชาวบ้านก็ควรที่จะอย่าทิ้งขยะลงในลำคลองนะครับครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาบอกเนชั่นระวังภัยครับ
อืม
ลองออสไม่ทำท่าแล้ว
โอ้เราก็อุตส่าห์เตรียมทำเนี่ยเอาทำทำนำลองออสไหมหนึ่งสองสามลองออสตามไปแก้แบบนี้นะคะ
ครับ ฮะ ครับ
<laughs> ที่เขาไปไกลมากเลยนะ
คลองบางนา
เออแต่จริงๆจะบอกว่าคลองบางนาเนี่ยมีคุณผู้ชมก็ชมรายการแล้วก็ร้องเรียนเข้ามาจริงๆค่ะเพราะว่าบางที
ครับ ครับ
เราเดินผ่านไปแถวนั้นเองยังรู้สึกว่า
เราก็เดินข้ามไปข้ามมาอยู่เลยนะครับ
เหมือนใครเอาโอเลี้ยงมาเทจริงๆนะ
ครับก็อยู่อยู่ติดกับ
น้ำมันดำมากเลย
ตึกเนชั่นนี่แหละครับ
เออใกล้ร้านอาหารด้วยไงเวลาเดินไปก็จะเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านเลยค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้เราเล่นเรื่องน้ำกันมาตั้งแต่เปิดรายการเลยนะ
แต่มันเป็นน้ำท่วมน้ำฝนน้ำอะไร
เออ อันนี้น้ำเน่า
อ่า
ไปดูอีกน้ำเลยใช่ไหมคะ
ครับ น้ำ
น้ำแล้ง
น้ำแล้ง
น้ำไม่มีจะใช้นะคะไม่น่าเชื่อว่าในประเทศไทยของเราพื้นที่หนึ่งฝนตกจนน้ำท่วมค่ะแต่ว่ากลับมีอีกพื้นที่หนึ่งน้ำไม่มีจะใช้แล้ว
ครับ อืม ใช่ ก็คงต้องไปดูกันนะครับเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านของอำเภอเลาขวัญ
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับกำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนักไม่น่าเชื่ออย่างที่คุณกริ้งบอกกรุงเทพฝนตกน้ำท่วมแต่ที่นู่นเนี่ยต้องลองไปดูกันว่ามันแล้งยังไงนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย
อืม
ร้องไปถึงคณะคสช.อีกแล้วว่าจะให้ลงมาช่วยแก้ไขเยียวยากันยังไงบ้างนะครับ
โอ้โห ค่ะ
คงไปอ่ะต้องไปติดตามกับรายงานฉบับนี้ครับ
เชิญค่ะ
ก็ต้องฝากไว้ว่าทุกหน่วยงานต้องมาช่วยดูแลอำเภอเลาขวัญหน่อยครับ มันยิ่งกว่าอีสานครับ มันยิ่งกว่าอีสานภาคกลางเรา มันมันแรงมากแล้วก็ฝนก็ตกน้อย
นี่คือเสียงวอนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง โดยเฉพาะอำเภอเลาขวัญ ประชาชนนับหมื่นครัวเรือนต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักในปีนี้ กรมฝนหลวงต้องทำงานอย่างหนักเพื่อทำฝนหลวงช่วยเหลือประชาชน ท่านผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราได้ร่วมกับคณะทำฝนหลวง ซึ่งจะบินขึ้นปฏิบัติการทำฝนหลวง ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แห้งแล้งค่ะ ในแต่ละวันกรมฝนหลวงต้องขึ้นปฏิบัติภารกิจทำฝนหลวง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง
วันนี้เป็นยังไงคะสภาพเมฆฝน
ถ้าดูจากวันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีเมฆอ่ากลุ่มเมฆค่อนข้างตัวค่อนข้างดีนะครับ ก็คิดว่าจะมีฝนตกเยอะกระจายตัวเป็นบริเวณกว้างหลายหลายพื้นที่นะครับ
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือก้อนเมฆที่กำลังก่อตัวกันอยู่อย่างหนาแน่น ซึ่งเป็นช่วงที่ดีต่อการปฏิบัติการทำฝนหลวงของเจ้าหน้าที่ค่ะ บริเวณนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยเทียนอำเภอเหล่าขวัญค่ะ ซึ่งจากกรณีที่อำเภอเหล่าขวัญได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ปีนี้น้ำในอ่างได้แห้งขอดลงเหลือแค่ เก้าแสน ลูกบาศก์เมตร ซึ่งชาวบ้านบอกว่าจะใช้ประโยชน์ได้อีกแค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น หากฝนไม่ตกประชาชนก็จะเดือดร้อนค่ะ
ขั้นต้นผมอาจจะดูแลว่าอาจจะต้องอาจจะขุดลอกบ่อเก็บน้ำให้ลึกขึ้นตามน้ำให้มากขึ้นต่อไปคงจะต้องเสนองบประมาณผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มามาที่เลาขวัญเพื่อให้ชาวเลาขวัญได้ใช้น้ำอาจจะเป็นโครงการต่อเนื่องสามปีสี่ปีหรือหรือห้าปีเพราะว่ามันสูงมากครับ
ขณะที่ปริมาณน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์เองก็มีน้อย คาดว่ากำลังจะเกิดปัญหาเช่นกันค่ะ
พื้นที่ของอำเภอด่านมะขามเตี้ยก็นับว่าเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งอีกพื้นที่หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งทางคณะคสช.ได้ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อหาทางช่วยเหลือต่อไปค่ะ สำหรับภารกิจการทำฝนหลวงวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งได้ในระดับหนึ่ง แต่การแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป แม้จะใช้งบประมาณมากเพียงใดก็ตาม จตุรพรสุวินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์เมืองจันทร์รายงาน
อื้อหือบอกแล้วว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าในพื้นที่เดียวกัน
ครับ
ประเทศเราประเทศเดียวกันฝนตกไม่ทั่วฟ้า
อืม ฝนตกกันแบบอยากไม่อยากจะให้ตกก็ตก
เออไอ้ที่ที่เขาต้องการน้ำเยอะๆกำลังแห้งแล้งฝนก็ไม่ไปตก
ต้องไปทำฝนเทียม โอ้ก็ลำบากเนาะสำหรับพื้นที่ประเทศไทยก็อย่างเงี้ยครับ
เออ
หลาย ๆ พื้นที่เวลามีฝนตกมากๆ บางทีก็ยังมีภาคอีสานอีกนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ในภาคอีสานอีกหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยก็ยัง แห้งแล้งอยู่
ใช่ค่ะซึ่งภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้ในบ้านเราบางทีอาจจะยังมีบทเรียนที่ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่แล้วก็ภัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยอย่างชัดเจนเลยก็คือภัยทั้งแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิ
ครับ ครับ ครับ
นานๆเจอทีแล้วก็เจอรุนแรงก็สร้างความเสียหายทั้งกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินด้วยนะคะซึ่งทางกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะคุณผู้ชมเขาได้ส่งเด็กไทยของเราเนี่ยนะคะเดินทางไปต่างประเทศไปดูประเทศต้นแบบที่มีการสร้างความเข้าใจแล้วก็วิธีการป้องกันอย่างถูกวิธีในเรื่องของภัยพิบัตินั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะน้องๆเหล่านี้ไปแล้วได้ความรู้อะไรกลับมากันบ้างไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ
ครับ
เหตุการณ์สมมุติแผ่นดินไหวเป็นหนึ่งในสถานการณ์จำลองเพื่อฝึกให้เยาวชนไทยจำนวน เจ็ดสิบ คน ซึ่งเป็นตัวแทนของคนไทยไปเรียนรู้การรับมือภัยพิบัติ ตามโครงการ Genesis สองจุดศูนย์ ซึ่งทางการญี่ปุ่นได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้น
ถ้าในประเด็นของภัยพิบัติเนี่ยนะฮะเขาก็ให้เราไปดูตั้งแต่ ตัวศูนย์เรียนรู้ภัยพิบัติก็คือจะเป็น เหมือนศูนย์ที่เขาเอาไว้ฝึกสอนที่เขาจะมีเหมือน simulator ครับ อย่างเช่นกรณีของแผ่นดินไหวเนี่ยเขาก็จะมี simulator แผ่นดินไหวแล้วก็สอนวิธีว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไง
ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ประสบกับภัยพิบัติหลากหลายชนิด ทั้งแผ่นดินไหว สึนามิ ดินโคลนถล่ม รวมทั้งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์อย่างนิวเคลียร์ ญี่ปุ่นจึงมีประสบการณ์ในการเตรียมการก่อนเกิดภัยพิบัติ ดำเนินการขณะเกิดภัยพิบัติ และหลังการเกิดภัยพิบัติ การฝึกอบรมรับมือภัยพิบัติครั้งนี้ ตัวแทนเยาวชนไทย ได้ศึกษาขั้นตอนการรับมือภัยพิบัติด้านต่างๆ ทั้งแผ่นดินไหว สึนามิ ดินโคลนถล่ม และภัยพิบัติจากนิวเคลียร์ โดยตั้งเป้าให้เยาวชนเหล่านี้ ถอดบทเรียนที่ได้ มาประยุกต์ใช้รับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในไทย พร้อมทั้งนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับคนรอบข้าง การส่งตัวแทนเยาวชนไทยไปศึกษาแผนการป้องกันและรับมือกับภัยพิบัติในประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะช่วยให้สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับกลับมาปรับใช้ในประเทศไทย เพื่อให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะ หลังเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ริกเตอร์ในจังหวัดเชียงราย ทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง จนถึงวันนี้เวลาล่วงเลยกว่า สาม เดือน การฟื้นฟูยังทำได้น้อย ต่างจากญี่ปุ่นที่ประสบภัยสึนามิครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถฟื้นฟูได้ ซึ่งเยาวชนชุดนี้มีโอกาสได้เรียนรู้ถึงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วย
ในประเทศไทยเราก็คิดว่าเราได้ผ่านเหตุการณ์ของวิกฤตเรื่องน้ำท่วมเรื่องของแผ่นดินไหวอะไรต่างๆมา เราก็เลยเลือกในสาขาป้องกันภัยพิบัตินี้ เพื่อจะไปเรียนรู้สิ่งดีๆหรือระบบดีๆที่ญี่ปุ่นเขาเขามีอยู่
ภัยพิบัติไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไร การเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยตัวแทนเยาวชนเหล่านี้จะมีการถอดบทเรียนเพื่อนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยต่อไป อดิศร ฉาบสูงเนินถ่ายภาพ กนกลักษณ์ธนรักษ์กิติโชติ เนชั่นทีวี รายงาน
อืม
จะบอกคุณผู้ชมว่าเห็นน้องๆที่ก้มไปหลบใต้โต๊ะเนี่ย
ครับ
เอ่อกิ้งเคยเข้าบ้านเขาจำลองแผ่นดินไหว
ครับ
ขนาดเจ็ดความรุนแรงขนาดเจ็ดนะคะคุณผู้ชม
เจ็ดริกเตอร์นะครับ
ยืนไม่ได้ค่ะต้องหาที่จับพอจับแล้วก็ไม่ไม่มั่นคงอ่ะมันต้องแบบต้องนั่งลงคือมันแบบแรงมากจริงๆเพราะฉะนั้นที่เห็นเมื่อสักครู่ไม่ใช่แค่จำลองเพื่อเล่นๆนะคะนั่นคือความแรงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ยังแรงไม่ถึงกับพีคสูงสุดที่มันเคยเกิดด้วยอย่างขนาดแปดขนาดเก้าจะแรงกว่าภาพที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมาเกิดในบ้านเราเราไม่เคยซ้อมเราไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องหลบยังไงทำยังไงให้ปลอดภัยอันตรายนะคะ
อืม ใช่ ครับ ครับ คือเรายังคิดว่าประเทศไทยเนี่ย
ไกลเออ
ไม่มีเรื่องของแผ่นดินไหว
ห่างไกลกับภัยนี้
แต่ ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเชียงรายยังโอ้โหแผ่นดินไหวอยู่
เป็นไงล่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีไหวอยู่เรื่อยๆ
ยัง after shock อยู่เลย
นะครับ ไม่รู้จะ after shock หรือว่าไหวจริงแล้วตอนนี้ก็ว่ายังมีการไหวอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่บ้านนี่หายไปเป็นหลังๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใคร
ครับ
หาความรู้มาเพิ่มเติมมาเสริมให้กับตัวเองได้หรือว่าบอกกล่าวกับคนอื่นได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีติดตัวเอาไว้เวลาภัยมาถึงจะได้รับมือกับมันได้ค่ะ
ครับ ครับ เราไปดูกันอีกคลิปหนึ่งครับ อาจจะปิดท้าย
ปิดท้ายเลยเนาะ
นะครับ อันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของรถพยาบาล
อ๋อ
เคยเห็นไหมรถพยาบาลเวลาวิ่งมาเนี่ยมีเสียงไซเรนมา
ไซเรนวีวอวีวอ
ก็ต้องหลบกันนะครับ ก็ต้องผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องหลบกัน จะหลบกันยังไงบ้าง เราไปดูกันว่าที่ในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาได้ยินเสียงรถพยาบาลมา เขาหลบกันยังไงครับ
เออน่าสนใจแล้วในบ้านเราจะหลบกันยังไงมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้และเราสองคนลากันไปเลยพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ สวัสดีครับ Rubik ยกไปดูว่าได้สองลูก
道を開けてください。救急車が通ります。道を開けてください。救急車が通ります。道を開けてください。救急車が通ります。車が通ります。道を開けてください。救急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 車が通ります。道を開けてください。交差点に進入します。注意してください。交差点に進入します。します。注意してください。救急車が通ります。道を開けてください。救急車が通ります。道を開けてください。道を開けてください。右へ曲がります。ご注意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 ください。救急車が通ります。道を開けてください。通ります。道を開けてください。救急車が通ります。道を開けてください。救急車が通ります。道を開けてください。